สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่ แฟนคลับ FC ทุกทุกท่านนะคะ อีลา โนโนวันนี้แม่กับพ่อมาเยี่ยมแต่ว่าพวกกล้าขอไก่หรอกค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกักตัว โอ้โหดูดีใจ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 
พ่อมาหาลูกพ่อมาหา
อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆ
ไอ้เหี้ย
พ่อออก ร้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หนูอยากเล่นกับพ่อ อาณาชมชานแทว่า
พี่บัวพี่บัวใช่ไหมกับพี่บัว
ลูกสาวแม่ นู่นพี่บัว พี่บัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลียดให้พ่อแล้วมาหาหนูก็ไม่มาใกล้หนูอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก
มาหาหนูก็ใกล้หนูไม่ได้ลูกใกล้หนูบ่ได้ลูกล่ะ อีหล่ากักตัวอยู่ เนาะ สวัสดีค่ะก่อนอาจ้าก่อนจ้าก่อนอาจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนวะ ดูพี่บัว พี่บัวรูปหล่อ พี่บัว พี่บัวเอ้ย พี่บัวเอ้ยดู อานาโนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน วันนี้น้องหวานใจก็มานะพี่โน นี่หวานใจหวานใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาหาพี่โน
ไอ้นี่พี่เดงว่ะ
พี่โนกักตัวอยู่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ เฮ้ยสั่งได้กับบ่ยอมเฮ็ด อีหล่าเป็นอย่างไรขึ้นหอดพ่อกับแม่บ่ พี่บัวพี่บัวหายไวๆเด้อพี่บัวเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่บัว พี่บัวบอกผมหายแล้ว ผมหายแล้วครับพี่บัวว่า อานาโนเต้นก่อน อ่ะเต้นเต้น เต้นเต้น อ่ะเต้นเลยจริงจริงจริง อ่ะเต้นก่อนไหนทำไงทำไง
ทำไงทำไงทำไงเฮ้ย
ไอ เหมือนกันกับน้องอุ้มบุญเลยค่ะพี่น้อง อ่ะไหนทำไงทำไง
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
หวานใจอยากจับสั่งค่ะพี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นเคยเขาไปจับสันเด้ หวานใจอยากจับไหมอยากจับพี่โนไหมคะ <laughs> อยากจับพี่โนไหมคะหวานใจ หืม อยากจับพี่โน พี่โนบอกเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้ฉันกักตัวเสร็จนะ พ่อหำ ฉันจะนอนกลิ้งนอนเกลือกเล่นกับพ่อบึ้ง นะ ได้สร้อยคอสวยด้วย อาสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเอ้ยเยอะ เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ มีขาด้วยมีขาด้วยเอ้ยเยอะ เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ เอ้ยเยอะนี่นี่หวานใจมาแล้วบ่ยอมมาเขามาบ่ยอมเขามา เดี๋ยวจะมียาปลิวเด้อหวานใจ อาจารย์ก่อนจ้าก่อน
อาจารย์ก่อนเร็วมือก่อนเร็วเนาะ ยกขาขึ้นเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
นาโนบอก ฉันอยากออกไปแล้วนะ ฉันอยากออกไปแล้วเด้อสันนาโนว่า อานาโนยกขาใหม่สิ อายกขาสิ เอ้ย อีหละงอนพ่อนะ เอ้ยอีหละงอนพ่อ มาก็ไม่มาใกล้หนู เอ้ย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  ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน พ่อนะ นี่พ่อเด้อโน ไอ้ยา พี่บัวหายเร็วๆนะลูกนะ นี่น้องหวานใจอยากมาเล่นน้ำ น้องหวานใจอยากไปจับช้าง
จับไม่ได้
หวานใจอยากจับช้างเหรอลูก
หนูอย่าไปจับ
ไหนไหน หนูอยากจับช้างเหรอคะ ฮะ
จับไม่ได้ลูกจับไม่ได้
หนูอยากจับช้างเหรอลูก
จับไม่ได้ลูก
ฮะหนูอยากจับพี่โนอุ้ยอุ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเอวให้พ่อใหญ่พาไปจับพี่โนเบิ่งพี่น้อง
โอ้ย จับไม่ได้ลูกจับไม่ได้จับไม่ได้
นี่เขาเอิ้น ลูกสร้างคักๆบ่ยานสร้างด้วยค่ะนี่ อยากจับอยากจับ จับไม่ได้หรอกลูกพี่โนกักตัว
จับไม่ได้ลูกจับไม่ได้
พี่โนกักตัวนะคะ
อืม
พี่โนกักตัว เนาะพี่โนเนาะ
เดี๋ยว หน้าพาไปจับ
อายกขาสิเอาพี่โนยกขาสิ เอ้ยเอ้ยโอ้โหสั่งได้ด้วยครับพี่น้องอีหลานยกขาบ้าง อีหลานยกขาบ้าง ยกยัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่นี่ นี่ นี่ อะหยึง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  อะหยึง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  อะหยึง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  <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้า สวัสดีจ้า